คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับ เป็นอีกหนึ่งคู่เอกในวันนี้ครับบอสตันเซลติกยอดทีมในสายตะวันออกเปิดบ้านทีดีการ์เด้นครับตอน เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของอินเดียนาเพเซอร์สโดยโค้ชของเจ้าบ้านบอสตันเซลติกคือโค้ชหนุ่มอย่างโจมัสซูล่าครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก๋าของเพเซอร์อย่างริกคาสไลก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของบอสตันเซลติกครับเกือบเอาตัวไม่รอดครับเป็นฝ่ายตามหลังนิวออร์ลีนเพลิแคนตลอดเกือบทั้งเกมครับแต่สุดท้ายกลับมาชนะได้ครับโดยเกมนี้บอสตันเซลติกชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบสอง ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นสิทธิ์ของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัม ยี่สิบแปด แต้ม สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับเสริมด้วยคู่อย่างเจเลนบราวน์ ยี่สิบสอง แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับแล้วก็จูฮอลิเดย์ ยี่สิบ แต้ม สาม รีบาวด์สุดท้ายบอสตันเซลติกยังเฉียบขาดในบ้านครับ ส่วนอินเดียนาเพเซอร์เกมล่าสุดครับก็เก็บชัยมา สาม เกมรวด เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเจ้าหมีเมมฟิสกริซลี่ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบ ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นสำรองอย่างเบเนดิกเมทูรินเล่นดีครับ ยี่สิบสี่ แต้ม เจ็ด รีบาวด์เสริมด้วยแม่ทัพคนใหม่ของทีมปาสกาลเซียแคม สิบเก้า แต้ม หก รีบาวด์ หก แอสซิสต์และจาเลนสมิธช่วยกดอีก สิบเก้า แต้ม สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลสุดท้ายอินเดียนาเพเซอร์รักษาโมเมนตัมได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บชัยมา สาม เกมรวดครับก่อนที่จะบุกมาเยือนบอสตันเซลติกในวันนี้ครับ ผู้เล่นจากโรทวายถูกส่งมาแล้วฝั่งเจ้าบ้านพอยต์การ์ดเป็นจูฮอลิเดย์ครับจะได้ดวลกับทางด้านการ์ดของเพเซอร์นะฮะมหาเทพไทริสเซอร์ลิเบอร์ตันครับเป็นสตาร์เตอร์นะฮะในศึกออลสตาร์ปีนี้ครับตำแหน่งนี้ไทริสเซอร์ลิเบอร์ตันเหนือกว่าซะแล้วครับ ไปที่ชูตติ้งการ์ดครับเดริกไวท์เจ้าโลนครับจะได้ดวลกับบัดดี้ฮิลมือสกอร์สามแต้มของเพเซอร์ครับ ภาพรวมองค์ประกอบรวมผมว่าเดริกไวท์แน่นอนกว่าครับเล่นบาสเป็นทรงมากกว่า ส่วน small forward ครับเจเลนบราวน์จะได้ดวลกับอารอนเนสมิธมีความดุดันครับแต่ภาพรวมอย่างไรก็ตามการสร้างสกอร์นะฮะและการสร้าง play กับเพื่อนเจเลนบราวน์ก็ยังดูดีกว่าแอรอนเนสมิธ และ power forward แน่นอนครับทางด้านมหาเทพเจสันเททัมสิทธิ์ของโคบี้ไบอันครับจะได้ดวลกับแม่ทัพของเพเซอร์อย่างปาสกาลเซียแกมตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับแต่ภาพรวมและการเล่นเกมรุกทางด้านเททัมดีกว่า วันนี้ต้องรอสถานะของคริสแตฟโพซิงกิสตำแหน่งเซนเตอร์บอสตันครับว่าจะลงได้หรือไม่ถ้าลงจะได้ดวลกับไมล์เทอร์เนอร์ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกราคาคู่นี้ถือว่าสูสีครับ และผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับบอสตันต้องรอลุ้นแค่คริสแตฟพอซิงกิสเจ็บข้อเท้าครับ ส่วนทางด้านอินเดียนาเพเซอร์นะฮะต้องรอลุ้นมหาเทพอย่างไทริส ฮาลิเบอร์ตันเจ็บ hamstring แต่มีข่าวว่าทั้งคู่น่าจะลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆต้องเช็คอีกครั้งก่อนลงสนามครึ่งชั่วโมง และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับและนี้ประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมและคริสแตฟพอซิงกิส ส่วนอินดีนาเพเซอร์ครับและนี้ประกอบไปด้วยไทริส ฮาลิเบอร์ตันบัดดี้ฮิลแอรอนเนสมิธปาสกาลเซียแคมและไมล์เทอร์เนอร์ เจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับรั้งอันดับหนึ่งในสายตะวันออกชนะ สามสิบหก แพ้ สิบเอ็ด เกมครับ ส่วนอินเดียนาเพเซอร์ครับทีมเยือนในวันนี้ชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ ยี่สิบ รั้งอันดับหกในสายตะวันออกครับ จับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับแฟนบาสกำไรอีกแล้วครับเป็นการดวลกันระหว่างเจสันเททัมศิษย์ของโคบี้ไบรอัน ยี่สิบหกจุดเก้า แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ โดยเปอร์เซ็นต์ field goal ของเททัมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับไทริส ฮาลิเบอร์ตันครับซึ่งทั้งเจสันเททัมและไทริส ฮาลิเบอร์ตันถือเป็น starter นะฮะศึกออลสตาร์ในสายตะวันออกครับสิ่งที่โดดเด่นของไทริส ฮาลิเบอร์ตันครับ สิบสองจุดหก ครั้งนะฮะในการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนแต่ละเกมครับและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกว่าเป็นบาสที่วิเคราะห์ยากมากๆอีกหนึ่งคู่ครับทั้งบอสตันเซลติกและอินเดียนาเพเซอร์เป็นบาสกระแสทั้งคู่ครับแต่ถ้าในเกมนี้ครับไทริสสามารถสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ครับผมมองว่าบอสตันเซลติกคงไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับและเกมนี้ครับน่าจะออกมาในรูปแบบทรงบาสที่สูสีมีโอกาสแพ้ชนะได้ทั้งคู่ครับถ้าเพเซอร์แพ้คงแพ้ไม่เกินหกแต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ